หัวใจคนเรามีกี่ส่วนคะ เขาบอกว่าถ้าแบ่งออกตามหน้าที่ที่หัวใจทำงานเนี่ยนะ มันจะแบ่งออกได้เป็น ห้า ส่วน ส่วนที่หนึ่งนะคะ คือเยื่อหุ้มหัวใจทำหน้าที่ตามชื่อเลยนะคะ คือเขาเป็นเยื่อบางๆใสๆที่ห่อหุ้มหัวใจเอาไว้หน้าที่เขามีแค่นั้น ดูเหมือนไม่จำเป็นนะคะ แต่สำคัญ เพราะมันเป็นบริเวณที่สามารถเกิดโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อได้ อักเสบได้เป็นมะเร็งก็ได้ด้วย ดังนั้นค่ะ เยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดโรคได้ แต่ว่าถ้าเกิดเกิดโรคขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่นี้ศึกษามาก็คือเขาสามารถที่จะเลาะเจ้าเยื่อหุ้มนี้ออกได้ ส่วนที่สองก็คือหลอดเลือดหัวใจ อาจจะเห็นเส้นแดงๆม่วงๆฟ้าๆเนี่ยเนาะ ก็สีแดงแทนหลอดเลือดแดงเนาะ สีน้ำเงินก็แทนหลอดเลือดดำ หลอดเลือดหัวใจค่ะ หน้าที่นี้ทุกคนทราบดีเพื่อที่จะส่งเลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ หลอดเลือดหัวใจมันไม่ได้อยู่แทรกไปในอะไรในหัวใจขนาดนั้นค่ะ มันจะอยู่เกาะบนผนังของหัวใจนี่แหละ แล้วมันจะมีเส้นเลือดเล็กๆค่ะ อันนั้นแหละถึงจะแทรกตัวอยู่ในกล้ามเนื้อหัวใจ แทรกไปเพื่ออะไร ส่งอาหารไปเลี้ยงหัวใจนั่นเอง ส่วนที่สามคือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจทำหน้าที่อะไรเอ่ย กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ ทำหน้าที่บีบนะคะ บีบและคลายตัวค่ะ เพื่อที่จะไล่เลือดออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ถ้ากล้ามเนื้อหัวใจมีการบีบตัวหรือคลายตัวผิดปกติเนาะ เช่นคนที่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายแล้ว ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาค่ะ และอย่างหนึ่งที่พวกเรานะคะ ที่กำลังสนใจเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยจะต้องทราบไว้ว่าถ้าคุณเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วจะมีผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงค่ะ เพราะอะไร หลอดเลือดหัวใจ เอาหลอดเลือดหัวใจก่อน ทำหน้าที่อะไรคะ เพื่อส่งทั้งออกซิเจนใช่ไหมคะ ส่งสารอาหารไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ถ้าหลอดเลือดหัวใจมีปัญหาปุ๊บ กล้ามเนื้อหัวใจย่อม ย่อมขาดออกซิเจนค่ะ ย่อมขาดสารอาหารค่ะ เมื่อขาดไปนานๆค่ะ กล้ามเนื้อตาย ทำให้บีบตัวคลายตัวไม่ดีค่ะ ต่อมาทำให้เป็นอะไรได้มั่งคะ หัวใจโตค่ะ หัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ หัวใจวายได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ดูแลดีๆ มันก็จะนำมาสู่โรคกล้ามเนื้อหัวใจได้ในเวลาต่อมา ส่วนที่สี่ก็คือลิ้นหัวใจและผนังกั้นห้องหัวใจ ไอ้ตำแหน่งส่วนขาวๆตรงนี้เนาะคือลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจนะคะ อ่ะ หัวใจเนาะเขาก็มีผนังแบ่งกั้นห้องแบบนี้ใช่ไหมคะ มีผนังแบ่งกั้นห้องเพื่อให้แบ่งห้องเป็นห้องซ้ายห้องขวาห้องบนห้องล่างเพื่อไม่ให้เลือดมันมาปะปนกันนะคะ เลือดที่ยังไม่ได้ผ่านการฟอกที่ปอดเนาะกับเลือดที่ผ่านการฟอกแล้วก็จะได้ไม่ไหลปะปนกันนะคะ และมีลิ้นหัวใจค่ะ มีไว้เพื่อที่จะควบคุม การไหลเวียนของเลือดในหัวใจ ดังนั้นถ้าผนังหัวใจทะลุเลือดก็ปนกัน ถ้าลิ้นหัวใจรั่วหย่อนหรือตีบ ตีบคือเปิดได้ไม่สุดนะคะ รั่วก็คือพอปิดแล้วเลือดก็ยังไหลผ่านได้ ก็ทำให้เลือดมันไม่ได้ไหลเวียนไปแนวทางที่ถูกต้อง ก็จะทำให้การเต้นของหัวใจมีปัญหาได้ แล้วก็นำสู่อาการอื่นๆตามมาได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาการบวมก็ได้เช่นเดียวกัน ภาวะหัวใจโตก็ได้ ส่วนที่ห้าของหัวใจคือระบบไฟฟ้าในหัวใจค่ะทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ควบคุมการเต้นของหัวใจ เป็นส่วนที่สำคัญเนาะ ไม่งั้นหัวใจเต้นไม่ได้เลยนะ จุดที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็อยู่บนกล้ามเนื้อหัวใจนี่แหละ ดังนั้นดูแลกล้ามเนื้อหัวใจคุณดีๆ อ่ะ แล้วระบบไฟฟ้าหัวใจเนาะ ถ้าเกิดเขาทำงานผิดปกติรุนแรง นั่นหมายถึงเสียชีวิตฉับพลันได้เลย แล้วโรคต่างๆมันก็มาอยู่กันกับอีที่ห้าส่วนนี่แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ